ออกไปผจญภัยด้วยกัน ออกไปตามฝัน รวมกัน แล้วเธอกับฉัน จะทำให้โลกนี้ดูสวยงาม เพราะฝันของเธอกับฉัน ต่างมีความฝัน รวมกัน คือให้โลกนี้จะมีแต่คนรักกันทุกวัน เพราะใจเราเท่ากัน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการใจเท่ากันครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ เป็นพลอยดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนครับ แขกรับเชิญหูดีหูหนวกจะมารับผิดชอบในการทำภารกิจครั้งนี้ โดยจะช่วยกันเจียระไนพลอยให้สวยงามขึ้นมาครับ แต่ขั้นตอนการเจียระไนพลอยนั้น ทั้งสองคนจะทำเป็นครั้งแรกครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับรายการใจเท่ากันนะครับบอยและพี่ขุนนะครับจะมาร่วมกันทำภารกิจนะครับที่จังหวัดจันทบุรีบ้านเกิดของบอยเอง ใช่แล้วครับเพราะว่าพี่ขุนเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการเจียระไนพลอยนะครับแล้วก็ขึ้นพลอยนะครับแต่ว่าไหนๆมาทั้งทีแล้วเนี่ยบอยขอเริ่มตั้งแต่การทำเหมืองพลอยเลยดีกว่าเพราะเนื่องจากว่าบอยเนี่ยนอกจากจะเป็นคนจันทร์แล้วแต่ว่ายังไม่เคยได้มาสัมผัสเหมืองพลอยเนี่ยใกล้ชิดแบบนี้เลย ไปกันเลย
ไป
สวัสดีครับพี่ชวลิต
สวัสดีครับ
นี่ก็คือพี่ชวลิตนะครับที่จะช่วยให้ความรู้ของเราในเรื่องของการทำเหมืองพลอยนี้ครับ แล้วเราต้องเริ่มจากทำอะไรก่อนนะครับ
ขั้นแรกเราต้องขุดเอาแร่ขึ้นมาก่อนครับ แล้วก็ไปไข่เครื่องร่อน ที่กำลังทำอยู่ครับ ก็ไม่ยากหรอกครับเดี๋ยวผมจะพาเราสองคนไปขุดพลอยหลุมแบบโบราณกันครับ
ไปเลยไหมครับ
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับนะครับบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่มีชั้นพลอยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะให้พี่ขุนนะครับขุดพลอยตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปล่อนพลอยกันพร้อมแล้วก็ไปดูพี่ขุนขุดกันเลย ขุดเลยครับ สู้ๆ พี่ขุนสู้สู้พี่ขุนสู้ตาย ยอด มาเดี๋ยวเราไปขุดบ้าง เจอพลอยแล้ว ก้อนใหญ่มากขอกระป๋อง โอเค พลอยทั้งนี้ พลอยดิบหลายเม็ดเลย น่าจะเป็นพลอยเขียวมรกตจันทร์ ใช่ใช่ เราไปดูกันไป ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจังหวัดจันทร์ของเราเนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้พลอยเริ่มเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับแล้วก็นับว่าเป็นโชคดีของเราสองคนมากๆที่ได้มาขุดพลอยในวันนี้นะครับแล้วก็ได้มามากมายขนาดนี้เลยนะครับแล้วเราก็หวังว่าพลอยที่เราได้มานะครับจะเป็นพลอยมรกตจันทร์ที่เราต้องการ เอได้พลอยมาแล้วครับ อันนี้พี่ชวลิตกำลังทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อกำลังคัดพลอยครับพลอยที่มาจากเหมืองเรามาแปรรูปแล้วครับ แปรรูปเป็นเจียแล้วเป็นเหลี่ยม
เดี๋ยวเราเอาอันนี้พี่เขาดู พี่ชวลิตครับอันนี้นี่ใช่พลอยที่บอยต้องการหรือเปล่าครับคือพลอยเขียวมรกตจันทร์
ต้องดูครับว่า ได้มาจากเหมืองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับใช่ครับเป็นพลอยมรกตจันทร์ไม่เผาครับเป็นดิบก้อนดิบอย่างนี้ครับ
พลอยเขียว ใช่ แล้วดูยังไงครับว่าเป็นพลอยมรกตจันทร์
อ๋อก็ดูจากว่ามันจะมีคราบมีเป็นเหลือบเขียวๆครับถ้าพลอยมรกตจันทร์ก็จะมีเป็นเชื้อเขียวของเขา แล้วก็เป็นเหลือบเป็นเส้นมีเส้น
ครับ เป็น รอยแข็ง ธรรมชาติ
ครับลองดูครับจับพลอยดูแล้วก็ส่องดูจะมี เหลือบมีสีพลอยต้องดูก็ แว่นครับเห็นชัด
นี่คือพลอยที่เจียระไนแล้วใช่ไหมครับ เห็นมีหลายประเภทหลายสีมากเลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วนี่มันมีกี่ประเภทอะครับพี่ชวลิต
ก็มีหลายประเภทฮะพลอยเนื้อแข็งเนื้ออ่อนแล้วอย่างนี้เป็นมรกตจันทร์ก็เจียวมาแล้วเป็นสีเขียว ตอนดิบๆจะเป็นขุ่นๆจะเอาไปเผาแล้วก็มาเจียเป็นสีใสเลยครับ
เสร็จแล้วออกมา
เป็นอย่างนี้ครับ
แล้ว สีแดงนั่นนะครับ
สีแดงอันนี้ของต่างประเทศของแอฟริกาแต่ของจันทร์จะเป็นเม็ดเล็กๆอยู่ในถุงเป็นเม็ดเล็กๆของเขา
จากที่ดูแล้วตอนที่ยังไม่ได้เจียระไนนี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแต่ว่าหลังจากเจียระไนออกมาแล้วนี่สวยมากๆเลยครับ
ครับ
อยากได้บ้างจัง
อ๋ออยากได้ก็เลือกเอาเลยครับนี่เป็นพลอยดิบต้องเอาไปเจียระไนกันเองนะครับ ต้องเลือกครับ
อันนี้พี่ชวลิตให้เลยครับ
ครับเอาไปเผาเองไปเจียระไนเอง
ให้น้อง โอเคไหม โอเคไป
ธรรมดามันจะเป็นก้อนหินขรุขระใช่ไหมครับ
ครับ
คนเอาไปแต่งก็ไม่รู้จะไปแต่งเป็นรูปอะไรเราก็ขึ้นโครงให้เราอยากได้เป็นพลอยกลมเราก็ทำเป็นพลอยกลมแล้วคนที่เขาไป แต่งรูปร่างเขาจะได้รู้ว่าอ๋อเราอยากได้เป็นพลอยกลมเพราะว่าบางเม็ดมีแตกเราก็ต้องเอาออกบางริม
ทำได้กี่แบบอะครับ
โอ้ได้ทุกแบบเลยครับต้องการแบบอะไรช่างทำได้หมดแบบหักแบบหักมุมแบบแปดเหลี่ยมกี่เหลี่ยมก็ว่าไป
แล้วทำไมเราถึงต้องมีน้ำตลอด
อ๋อน้ำหล่อไม่ให้นิ้วเราไปถูกกับหินถ้าหินแบบไม่มีน้ำนี่จะสากแล้วก็จะเข้าเนื้อเลือดซิบๆมันจะถลอก
อ๋อแต่นี้ถ้าเกิดว่ามีน้ำโดนก็จะ
คือน้ำเนี่ยเพื่อให้พลอยเนี่ย ไม่มีฝุ่นแล้วก็ มันจะเป็นการหล่อลื่นเรียกว่าหล่อลื่นให้ ไม่โดนเนื้อเราแล้วก็พลอยแล้วก็จะ
ไม่ขุ่น
ไม่ มันจะมองเห็นพลอยได้ง่ายสมัยขุ่นๆเป็นฝุ่นแล้วมันมองไม่เห็นเหลี่ยมไม่เห็นอะไร
เราก็ได้มาแล้วนะครับมรกตจันทร์นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยครับพร้อมหรือยัง ไปกันเลย โอเค สวยมาก สุดยอด เก่งจริง สวยๆแบบนี้นี่เดี๋ยวเราลองไปเดินเล่นตลาดพลอยกันดูไหม เผื่อพ่อค้าพลอยจะสนใจนะโอเคงั้นเราไปกันเลย หลังจากที่เราเจียระไนเสร็จแล้ว สวยมากๆยังไงเดี๋ยวลองให้เฮียสงัด ดูว่าพอที่จะขายได้ไหม
มันเป็นพลอยของจันทบุรีครับมันเป็นมรกตพลอยแท้ครับมาตรฐานของจังหวัดจันทร์ครับถ้าพูดถึงซื้อขายเนี่ยมันเป็นของ ของจิวเวลรี่ที่จันทบุรีเนี่ยเขาใช้กันมาตรฐานเลยครับเป็นพลอยแท้เลยครับ
ได้ราคาดีเลยไหมครับแบบนี้
ได้ราคาดีเลยครับ รับซื้อครับ
รับซื้อใช่ไหมครับแล้วผมขายเลย
รับซื้อรับซื้อ โอเคผมซื้อได้เลยเพราะพลอยแท้ครับ
<laughs> โอเคครับ
ครับ
เนี่ยแต่วันนี้เนี่ยผมจะเลือก1เม็ดเนี่ยออกมาทำแหวนนะครับ เฮียว่าแบบไหนเม็ดไหนดี
คุณก็ดูว่าเม็ดไหนที่สวยที่สุดที่ชื่นชอบแล้ว
เอาตามที่เราชอบได้เลย
คุณก็เป็นพลอยแท้ทุกเม็ดครับ เอาตามใจชอบเลยครับ
ครับ หลังจากทำภารกิจกันมาทั้งวันนะครับตอนนี้บอยก็ได้พลอยเม็ดสวยๆที่จะมาทำแหวนให้กับคนพิเศษของบอยแล้วครับ บอยดูไม่เป็นอยากให้พี่ขุนช่วยเลือกให้หน่อย เอาวงนี้ ครับแหวนที่บอยและพี่ขุนกำลังทำในตอนนี้ครับก็จะเอาไปให้คนพิเศษของบอยนะครับเพื่อขอบคุณที่อยู่ดูแลและก็เคียงข้างกันตลอดมาครับ
ขุนกับน้องบอยกำลังขึ้นรูปแหวนกันอยู่จะสวยสักแค่ไหน ที่จะทำให้กับคนพิเศษนั้นจะสวยงามขนาดไหนตอนนี้เราไปพบกับช่วงเคล็ดลับสุขภาพกันดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ พบกับช่วงเคล็ดลับสุขภาพอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตรงกับวันงดสูบบุหรี่โลกค่ะ ซึ่งได้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์การงดสูบบุหรี่ค่ะ ในหัวข้อบุหรี่ภาษียิ่งเพิ่ม คนตายยิ่งลด ติดตามชมได้เลยค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับที่ปรึกษาด้านยาสูบจากสสส สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันขอถามเลยนะคะว่าการสูบบุหรี่มีอันตรายร้ายแรงขนาดไหนค่ะ
การสูบบุหรี่นี่อันตรายมากเลย นะครับ เพราะว่า บุหรี่ทำให้เป็นโรคได้สารพัดโรค ทุกวันนี้เนี่ยคนทั่วโลกเนี่ยตายจากบุหรี่ปีหนึ่งถึง 5,600,000 คน นะครับ
ขอถามอีกนะคะว่าการจัดกิจกรรมรณรงค์ครั้งนี้ให้ความสำคัญในประเด็นการขึ้นภาษีบุหรี่เพื่อลดจำนวนผู้เสียชีวิต คิดว่าแผนการรณรงค์ครั้งนี้จะได้ผลมากน้อยเพียงใดคะ
จริงๆเนี่ยคนที่สูบบุหรี่มากๆเนี่ย วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยต้องเสียเงินซื้อบุหรี่มากมาย นะครับเพราะว่าราคามันไม่แพง เขาก็ซื้อเยอะ นะฮะเพราะฉะนั้นวันหนึ่งบางคนสูบซองหนึ่งหรือมากกว่าซองหนึ่ง การที่เราจะทำให้คนสูบบุหรี่น้อยลง เราก็จะต้องทำให้ บุหรี่แพงขึ้น ถ้าบุหรี่แพงขึ้นเมื่อไหร่คนก็จะซื้อน้อยลง
อยากให้คุณหมอให้คำแนะนำเกี่ยวกับผู้ที่ต้องการจะเลิกบุหรี่ค่ะ
วิธีการเนี่ยมีอยู่หลักๆมีอยู่2อย่าง อย่างที่หนึ่งคือตัวเองต้องมีความตั้งใจแน่วแน่ว่าอยากจะเลิกบุหรี่ ตัดสินใจแล้วต้องบอกว่า จะเลิกตั้งแต่วันไหน ก็เลิกตั้งแต่วันนั้นเลย ถ้าบอกว่าอีกเดือนหน้าค่อยเลิกปีหน้าค่อยเลิกจะไม่ได้เริ่มเลิกนะครับกำหนดวันที่เลยพรุ่งนี้หรือ2วันข้างหน้าเลิกก็คือเริ่มเลิกเลย อันที่สองเนี่ยจิตใจที่เข้มแข็งตั้งใจจะเลิกยังไงมันก็ยังยากอยู่ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับโดยเฉพาะจริงๆเนี่ยลูกหรือคนในครอบครัวมีส่วนมากเลย หรือถ้าจำเป็นต้องใช้ยาโรงพยาบาลมียาให้ ทุกวันนี้โรงพยาบาลในประเทศไทยให้ยาฟรีครับช่วยเลิกบุหรี่เพราะฉะนั้นไปได้เลยทุกๆโรงพยาบาล นะครับแม้กระทั่งสถานีอนามัยก็ไปติดต่อได้นะครับใกล้บ้านใกล้ที่ไหนไปติดต่อที่นั่นครับ
ท่านผู้ชมได้รับทราบเกี่ยวกับโทษของการสูบบุหรี่แล้วใช่ไหมคะ เพื่อสุขภาพต่อตัวเราเองและคนรอบข้าง ต้องห่างไกลจากบุหรี่นะคะ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สุดยอด สวยอะสวย เสร็จแล้ว สวยมากๆชอบ เอานะรอเขาอยู่ ใกล้ถึงเวลาแล้ว
เฮ้ย มาถึงแล้วตรงเวลาเปล่า มีอะไรเนี่ย นั่งด้วยดิ เขามาตรงเวลานัดเขามาทำไมเนี่ย อืม มีอะไร
นี่
อืม
เอาไหม
ฮะให้เขาเหรอ ซื้อมาเหรอสวยดีอ่ะ
ทำเองนี่ก็ที่หายไปทั้งวันนี่ไง ไปทำมากับพี่ขุนเนาะ
จริงดิ
จริงทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกตั้งแต่ขุดพลอยยันเจียระไนเม็ดเนี่ย จริง
เหรอ
เอาป่ะ
ไม่เอาอะ
ตามใจให้พี่ขุนก็ได้
เอาเล่นเอาดิ
เห็นไหม
อืม
เห็นไหม
สวยดิ
ลองใส่ดิ ใส่ได้ไหม
อะดีเลย
แน่เขาวัดมาแล้ว เนาะสวย
อ๋อนึกว่าบอกว่าเขาหล่อ
รู้ไหมพลอยอะไร
หืม
รู้ไหมเป็นพลอยอะไร
พลอย มีชื่อด้วยเหรอ
มีดิ
นี่
อันนี้เขาเรียกพลอยมรกตจันทร์
พลอยมรกตจันทร์
ใช่
อืม
มีสีเขียวไงเป็นมรกตของจังหวัดจันทบุรีของเรา
สวยเนาะ
สวยมาก เขาขุดเองเม็ดเนี้ย
ฝากบอกนะชื่ออะไรนะ
พี่ขุน
พี่ขุนฝากบอกพี่ขุนว่าขอบคุณแต่เขาทำภาษามือไม่เป็นอ่ะ
เขาบอกว่าขอบคุณที่ช่วยทำแหวน
นี่
<laughs>
สวย
ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ขุนมากๆที่ใจดีแล้วก็ช่วยบอยในวันนี้ เราก็จะมาฟังความรู้สึกของพี่ขุนกันนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยในการทำภารกิจเนี่ยมีความรู้สึกยังไงครับ ครับความรู้สึกของบอยนะครับก็รู้สึกดีใจและก็สนุกมากครับวันนี้ที่ได้ทำภารกิจร่วมกับคนหูหนวกนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังทำให้ได้รู้อีกว่าคนหูหนวกเนี่ยมีความสามารถในการเจียระไนพลอยได้ดีมากทีเดียว จนสามารถนำไปยึดเป็นอาชีพหลักได้เลยนะครับและนอกจากนี้นะครับบอยก็ยังภูมิใจที่ได้เผยแพร่พลอยจังหวัดจันทบุรีให้คนทั่วประเทศเนี่ยได้รู้ว่าพลอยจันทบุรีเนี่ยสวยงามมากแค่ไหนครับ แล้วพี่เก่งล่ะครับ
อ๋อครับ ส่วนผมนะครับก็จะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ก็ ยังไม่บอกว่าจะไปจังหวัดไหนแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรนะครับ แต่ก็อยากให้ทุกคนติดตามได้ที่ Facebook ใจเท่ากันนะครับ
ออกไปผจญภัยด้วยกัน ออกไปตามฝัน รวมกัน แล้วเธอกับฉัน จะทำให้โลกนี้ดูสวยงาม เพราะฝันของเธอ กับฉันต่างมีความฝันเดียวกัน คือให้โลกนี้จะมีแต่คนรักกันทุกวัน ก็ใจเราเท่ากัน
คุณผู้ชมครับ ความงามภายนอกนั้น อาจจะต้องอาศัยการเจียระไนช่วยให้สวยงามยิ่งขึ้นไป แต่ความงามของจิตใจ ต้องใช้จิตสำนึกที่ดี ที่มีต่อผู้ที่อยู่ร่วมสังคมกันอย่างมีความสุข กลับมาติดตามเรื่องราวและภารกิจสนุกๆของคนหูหนวกและคนหูดี ในรายการใจเท่ากันได้ในสัปดาห์หน้า วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เพราะฝันของเธอกับฉันต่างมีความฝัน รวมกัน คือให้โลกนี้จะมีแต่คนรักกันทุกวัน เพราะใจเราเท่ากัน